มีคนมาให้กำลังใจนะครับ
จะไปโลกอ่ะ
ฟักจนเมื่อย นี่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 เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวมันเละ
บ้ายองค่ะ
ไม่จะเป็นมาฟักลาบนะครับ
นี่บ้านย่อคือปอ
นี่แหละมันกำลังบ้าเลย
พันบางหลายมันหยาบ
ปู
แมม ตอนพ
ย่างเสือย่างหมู
เนื้อ
เอาไหม เนื้อรุ่งอย่าง
โน่นเนี่ยมันจะย่ำไหนกังเว้นกูก็เว้นมินเนี่ย
อยากเอามาให้
ก็ขามา
โอ้ตัวที่บอกเดี๋ยวว่าจะมาเกินเนี่ย
เออ
ผมก็ย่าง
เออ
ลืม
เน้นไหลลงแล้วโอ้
หัวจะไปเห็นอยู่ก็ส้มเหมือนเอ้า
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เอา
แล้ว
อีหยังวะ
ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยมึงอย่าว่า เมื่อบาดเมื่อกินแผลแล้วอย่าว่าแล้ว
มือพุ่งสิ
รักหลังกูเดียว
เจ้าเลือดมาใส่กูกินเลือดคน
ปูกินอีกไหมอ่ะเนี่ย
ไหนจะโดนอะไรล่ะ
ว่าจากนั้นเนี่ยก็มันสุกมันแล้ว
ฟักข้าวเดียวมันแห้งอยู่มันแห้งฟักแห้งมันขาดไว้
อ่ะเนย เนยเอาเนย
แต่ว่าเคียงบ่อน แกนบ่เคียงมันก็
ทาแล้ว
เนี่ยเบิ้งมืออาชีพนี่ นี่ นี่เป็นไง
ยองไปไหลยังไม่มี
อ้าว music มาด้วย เออ
แค่หน่อยมันแหลกง่าย
เอาแฟนมึงขอพับ พับพับพับ
ต้องลองแอลลั่นตัด
อ๋อ ผิดเพลงโอ้
อันนี้ไม่ได้เรื่อง
ไปเนื้อย่าง
ผิดเพลงผิดเพลง
จิ้มแจ่ว
นี่เห็นไหมน่ะเห็นไหมเราต้องเล่าอย่างงี้เห็นไหมน่ะ ยังไง
ไม่ใช่มา ตายพอดี
เห็นไหมน่ะ
ต้องมีจังหวะจากโคน
เห็นไหมเห็นไหม
อยาก
เห็นไหมน่ะเขามีจังหวะเห็นไหม
เอาออกจาก
นี่
เฮ้ยทำไมในกล้องมันหมูกระทะจัง
ฮะ
หมูกระทะ
แม่มันหมูเลย
ไม่ใช่เนี่ย พวกถาดอะ พวกถาดเหมือนในเนี่ยที่ปิ้งอะ
เห็นแต่อย่างนั้นนะที่มันอมมัน แต่ปกปก
ปรุงคือเก่าบ่ล่ะ
ไม่ข้างนอกข้างใน
รสชาติคือเก่าบ่ล่ะ
แบะ
มีดไม่เข้า ที่พลาด เนยเริ่มเนยแล้ว
อย่าเกลือสิ
ดูดิค่อยเข้าเลย
ไอ้เนี่ยกระเป๋า มัน นี่
เจ้าสาวไม่มีเจ้าสาวลงมือเองนะเจ้าสาว
เจ้าสาวลงมือเอง
สุดท้ายก่อน
แต่ยังว่า ผู้บ่าวอีพึ่งมาจากสาวนี้มานั่งล้างถ้วยขึ้นมา
อืม
ล้างไปสิล้างนะ
ไม่กินเลยย่างทุกหรอก
กินอยู่สิกินอยู่
มันกินหอนเนี่ย
กินไปน้ำเฮ็ดไปน้ำ
นี่
เดี๋ยวจะ
ปูไปขึ้นอย่าง
อันนี้ผู้สาวขาล้อประจำบ้านนี้
สาวคาเลาะเนี่ยสาวคาเลาะประจำบ้านเนี่ยมัน
ไอ้โอ๊ตเรียกมาแล้วเลาะเลาะข้ามเลาะเลาะเลาะ
คำเลาะ
ไม่ไปอยู่กับอะไรนะนักร้องอะที่หนึ่งฟังประจำมีอะไรนะนักร้องอะวงรถแห่
ไทยรถแห่
ผู้หญิงชื่ออะไรเรานึกชื่อไม่ออก
เจนเจ้าค่ะเลย
ไม่ใช่
ไข่
ที่ดังๆอ่ะ
ใบปอ
เออใบปอ
ใบปอ
เล่นไปอยู่กับใบปอ
อ๋อ
ไปไหมเนยไปอยู่กับใบปอไหม
แต่งเรื่องกับไปแต่งเรื่องกับไป
ใบปอรัตยา
ได้เดี๋ยวเต้นอ่ะเต้นได้
เขาจะไปเป็นน้ำมาเต้นน้ำแห้ง
เออสั่งได้ได้เลยอะ
ไม่มีเพลงก็ได้นะเนยเนาะความสามารถพิเศษส่วนตัวส่วนตัวเออนิ้วปูยังเอาเด้อ
มึงก็ได้เถอะ
ไปน้ำจิ้มไปน้ำปุ้นที่สามมือนี่กู
เขาบอกขาดมือปู
ขาดเร็ว
เหนียว
มาเป็นผู้นึงยืนมาโป้งานเลือดเลย
เย็นแล้วเย็นแล้ว
เอาใส่ดาว
ตัวนั้นปังตอเขามีทางนี้
ไว้ก็ไปซื้อเนื้อ
สองสี่ดอกสองอันพวกเรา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 
ไป
นี่ดิ
เขากันเล่า
ที่บ้านเขาฟันงาน
เขากอกเขาเขาไปซอยก็เลยซอยเขาไป200
อย่างสิ้น
สับไปแล้วก็ลอยใส่หัวอีกคนหนึ่ง
เขาเอา
บ่คิดว่ามีดบ่มีไปสั่งของออกมานำมีดที่มันปังตอทางเที่ยง
น้ำแล้วแล้วว่าที่ซื้อปังตอซื้อมีดซื้อมีดซื้อ
หันไหลพวกเลือกมีปังตอสามอันไม่ติดสามอันเพื่อน
อ้าวไอ้เพิ่งไปเทพแล้วเหรอ
กำลัง
ยัง
ไปไม่ได้ผมไม่ไปส่ง
จะไปไหม
3 ทุ่มตอน 2 ทุ่มครึ่งอะไร
ท่านบ่ล่ะคือยัง
นั่งวายอยู่
โอ้ยตกทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เอ๊ะสิได้ครับได้ไหม ทวงเวลาเฮาทำทานั่น
มันถามว่าเห็นมันถามว่าได้ยิน
เออ
พยาบาลกับไปพร้อมกัน
อันออกกับมันนี่
เขาจองรถเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวได้รถ ก็มา เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมาเอาเด้อรถ
เออ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กุ้งไม่สนใจอ่ะไหนฟักอ่ะ
น้ำผึ้ง
โอ้ยไม่สนใจมีดมันไม่เข้า
อ๋อ
พี่เต่ายังอยากจะสับจะแย่อยู่แล้วนะหามีดไม่ดี
มีดตรงนี้มีดแบบนี้ตั้งตอนนั้นนะ
แม่นเด้อ
ไม่เราเลย
มือนี่
ดูดิแจ๊ะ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 อยู่
มันเบาๆมันสับบ่มวน
บ่เหล็กไง
หั่นไม่ใช่เขาสับอีกนิดไหมเนี่ย
เนี่ยผสมหมดแล้วมีบ่
ดูแล้ว
เงินปูมีบ่เงินปูมีบ่มีดนะ
ต้องต่อว่า
นี่บ่เอิด
แล้วเนี่ย
เฮ้ย
บ่ผสม
การหั่นมันสับนะ
เอาแม่จะไปเอาซื้อน้ำผสมอยู่แม่แม่ฮะแม่จะไปเอาซื้อน้ำผสมพอดีได้ยางไปเบิ่งไป
เอามีดเอามีดแล้วบางตอนไป
ไป
ไปเด็กงาม
นั่นน่ะ
ใช้ทางอ้อม
ลูกตาเราจะไปแล้วนั่นบอกเขา ไปแม่พ่อส่ง เนยโอ้กุญแจเราอยู่หลบพุ่นเด้อไปเอาเองเด้อบ่เนยล่ะอีพ่อ
ไปจองตั๋วเขาไม่หนุ่ยอ่ะ
อืม
นี่ไงไปดิ
อืม จองตั๋วเหรอจองตั๋วที่ไหนวะ
เพื่อนลำโพงขางที่นี่
เดี๋ยวพวกกันบ่ได้
ไปจองเองไปจองเอง มีรถหรือเปล่า อยากไปสหพันธ์ ไม่มีเหรอ
เราจะรู้ไหมเนี่ย
ไปไปอ่ะ
โม่ที่ทางบ่
หมูอยู่บ่มีหมูยาง
เออโอ้ยผมไปนั่นหรอกครับ
เอา
มาอย่างพี่หลอกไปนะผมไปมัน นั่นไปกระโดดรถลงรถเหรอ
เอาเมื่อทางบอกไปแล้วเหมือน
ยังไม่เห็นผ้าปูที่นอนไอแดนเลย ลายไหน
ลายสก๊อต สีน้ำตาล
ว่าจะไปพาไปเลือกเลยกลัวไม่เข้าใจเลือก
มันไม่มี โนโน